เสียงคลื่นซัดซา มองจาก
ครับผม ตอนนี้นะฮะ เราก็อยู่ที่หาด
ก็เป็นได้
เราอยู่ที่หาดที่มีคนเล่าขานกันว่า อาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างก็เป็นได้ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าจะมีความหรรษาแค่ไหน ความฟินแค่ไหน ความรื่นเริงแค่ไหน เรามาพิสูจน์กันนะครับ ตามผมมาเลยครับ ณ จุดจุดนี้นะครับ ได้มีผู้คนได้พูดถึงกันว่า มีการเล่นน้ำที่สุดหฤหรรษ์เป็นอย่างมาก ลมปลิวไปแล้ว
ยังอ่ะ ผมว่าไปไหนวะ ติดติดที่กล้องติดที่กล้อง ติดที่กล้อง
ลงเลยบอ
ฮะ
ลงเลยบอ ถ้าลงเลยจะเอาอุปกรณ์ไปไว้ก่อน
ว่า
ไปแอลโคตรแอลยังปะเอาครัวไว้อยู่เนาะอันนี้ไว้ก่อนเนาะ
อืม
วานนะกระเป๋าสีชมพูไปตัวเจ้า
เนี่ยอันเนี้ยกระเป๋ากระเป๋าเขียวเนี่ยเนาะไป
วานนี่กระเป๋าอ่ะ